เนี่ยเราได้ไมค์ดักเสียงหรือว่าไมค์ไลฟ์สดมานะคะทุกคนรุ่น K9 ก็เอามาแล้วก็มาเสียบชาร์จไฟ ตอนแรกก็ชาร์จแต่ไมค์ไม่ได้ชาร์จไอเนี่ยหัวไทซี เอามาใช้ เอ๊ะทำไมมันไม่ดัง เปิดแล้วมันก็ยังเหมือนเดิม ทีนี้ก็มาดูอ้าวมันต้องชาร์จไฟด้วย ความปึกของตัวเองอะนะ วันนี้เราไปได้มาแล้วค่ะทุกคน วิธีการใช้ พอเราชาร์จตัวนี้ครบเรียบร้อย เราก็มาลองใช้ ปรากฏว่าใช้ไม่ได้อีกค่ะทุกคน เพราะว่าของเราเป็น Android Samsung รุ่นเก่า A51 รุ่นเก่าใช้ไม่ได้ค่ะทุกคนต้องเข้าไปตั้งค่าก่อน ตั้งค่ายังไงก็ไม่ได้ทำยังไงก็ไม่ได้ เราก็เลยไป search หาตามตรงโน้นตรงนี้ ก็ได้มาค่ะทุกคน ได้มาตอนแรกเขาก็บอกว่าให้ไปเปิด OTG พอเปิด OTG แล้วเรามาลองไมค์ก็จะได้ พอเราเข้าไปตั้งค่าแล้ว เลื่อนคำหาตั้งค่าเพิ่มเติมมันไม่มีโทรศัพท์รุ่นของเราไม่มีคำว่าตั้งค่าเพิ่มเติม ก็กดหาจนเจอคำว่าตั้งการตั้งค่าเพิ่มเติม ก็ไม่มี OTG ให้เราเปิดเป็นสีฟ้า เพราะว่ารุ่นซัมซุงของเราไม่มี ไปดูตามคลิปต่างๆ ที่เขามาคอมเมนต์เขาก็บอกว่าไม่เจอไม่มีรุ่นซัมซุงของเราไม่มี OTG ให้เปิด ทีนี้เขาก็บอกว่าให้ไปโหลดแอป Open Camera มา ไปโหลดมา อ้าวสรุปใช้ไม่ได้อีก ทีนี้วิธีสุดท้ายก็ไป search หาอีกว่าทำยังไงถึงจะได้ เราก็ไปเจอแล้วทีนี้ ไปเจอคลิปที่เขาแนะนำการตั้งค่าสำหรับ Android รุ่นเก่ารุ่น Samsung ของเรา Samsung A51 เราก็ไปทำตามของเขาก็คือ ก็ไปเปิดเมนูการตั้งค่า แล้วก็เลื่อนหาคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์เขาก็กดเข้าไปนะคะทุกคนกดเข้าไปแล้วก็เลื่อนไปมันจะมาตรงหน้ารุ่นโทรศัพท์ของเราแล้วอ่ะทีนี้ก็เลื่อนไปคำว่าข้อมูลซอฟต์แวร์ค่ะทุกคนสำหรับรุ่น Samsung นะ Android รุ่น Samsung ของเรา Samsung A51 เข้าไปตั้งค่า เข้าไปเกี่ยวกับโทรศัพท์ แล้วก็เลื่อนไปคำว่าข้อมูลซอฟต์แวร์ก็กดเข้าไปแล้วก็เลื่อนมาที่กดหมายเลขรุ่น ก็ตรงหมายเลขรุ่นเรานั่นนะก็กดย้ำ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 ขึ้น แล้วก็ถอยออกมาทีนี้เขาก็จะขึ้นมาคำว่า พัฒนาซอฟต์แวร์ล่าสุดค่ะทุกคน ทีนี้เราก็เข้ามาลองไมค์เลย ปรากฏว่าใช้ได้จ้าทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองเสียบดูว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่านี่ เราก็ชาร์จแบตมาเรียบร้อย รุ่นนี้เขาก็จะมีไมค์2ตัวค่ะทุกคน แล้วก็เป็นแบบ Type C เขาก็จะมีแบบของ iOS แล้วก็แบบ Type C เรากดมาถูก ตอนแรกเราไม่ได้ดูหรอก เนี่ยเขาก็จะแถมสายชาร์จแบบ USB มาด้วย มันต้องแถมมาอยู่แล้วเนาะ เราก็ไปเสียบเต้า USB แล้วก็ชาร์จปกติ ชาร์จก่อนให้เต็มทั้งไมค์แล้วก็ไอหัว Type C เนี่ยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองกันว่าจะใช้ได้หรือเปล่า เขาบอกว่าในระดับ 50 เมตรใช้ได้ดี เสียงดี กดให้เป็นไฟขึ้นสีเขียวนะคะทุกคน ได้ยินชัดไหมจ๊ะ เวลารถวิ่งผ่าน เสียงลม เสียงพัดลม ก็จะตัดเสียงรบกวน พอเราเข้ากดไปอีกเป็น2สีเขียว ก็จะเป็นเสียง Echo เราจะลองดูนะคะทุกคน เราจะลองดูว่าจะเป็นเสียง Echo ไหมเป็นยังไงคะทุกคน Echo หรือเปล่า Echo ไหม แต่ว่ามันเป็นกระพริบนะ ลองกดดูตรงนี้ ไอ้นี่ปิด นี่เปิดค่ะทุกคน ได้ยินเสียงชัดไหมคะ เสียงลมตอนนี้ลมแรงแรงก็กดค้างไว้เปิดค่ะทุกคน ทีนี้มันจะเป็นไฟกระพริบ เขาบอกไฟกระพริบจะตัดเสียงรบกวน แต่ว่าตัวนี้เขาบอกว่าเขาจะตัดเสียงรบกวนแบบอัตโนมัติมาแล้วค่ะทุกคน ยังไงลองจับจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ ใครที่ซื้อมาแล้วยังใช้ไม่ได้ลองทำแบบนี้นะคะ ก็เข้าไปเมนูการตั้งค่าสำหรับรุ่น ซัมซุง นะคะ Android ค่ะ Android รุ่นเก่าค่ะ เข้าไปเมนูการตั้งค่านะคะ และก็กดไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ค่ะทุกคน แล้วก็เลื่อนหาคำว่าข้อมูลซอฟต์แวร์ แล้วก็เลื่อนหาคำว่ากดหมายเลขรุ่น ก็กดย้ำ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 ตรงนั้น แล้วก็ถอยออก เขาก็จะขึ้นมาเป็นพัฒนาซอฟต์แวร์ล่าสุดค่ะทุกคน ทีนี้เราก็จะใช้ไมค์ดักเสียงหรือว่าไมค์ไลฟ์สดรุ่น K9 นี่ได้ค่ะ ลองทำนะคะ ของตัวเองทำมาแล้วสรุปว่าทำได้ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปทุกคลิปทุกแพลตฟอร์มนะคะ ขอส่วนตัวเองก็ทำแพลตฟอร์มนี้ ทุกแพลตฟอร์มนะคะทุกคน ก็มาลองใช้ไมค์ซึ่งตัวเองก็ใช้มาหลายรุ่นค่ะ ก็เลยมาลองใช้รุ่นนี้ดูซิว่ามันจะดีไหม ปรากฏว่ามาปล้ำแทบตายค่ะ กว่าจะใช้ได้นะคะ ของเขาก็จะมีกิ๊บไว้หนีบปกเนี่ย หนีบปก แล้วก็เขาก็จะมีฟองน้ำกันลมให้ด้วยนะคะ เนี่ยทุกคน ก็ลองดูนะคะ ใครที่ซื้อมาแล้วอย่าเพิ่งทิ้งนะ ก็ลองทำตามดูนะคะ ก็ใช้ได้จ้าทุกคนใช้ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับใครที่เข้ามาชมนะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้า